สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง มนโอมและช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะครับ หลังจากที่จัดกิจกรรมกับรูทีนแซด บายมั่งมี และร้านกาแฟกกอก วันนี้ เสร็จภารกิจแล้วนะครับวันนี้ ก็มีคอมเมนต์เข้ามา ในช่องมนโอม เป็นของ เอฟ ซี ท่านใดอันนี้ไม่ทราบนะครับ แต่มันมีคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าให้เข้าไปดูในคลิป ของน้าแตด้วย นะครับ เห็นบอกว่าน้าแตพูดได้ดีมาก วันนี้หลังจากที่ ได้ร่วมกิจกรรมกับ ร้านกาแฟกกอกและรูทีนแซดเสร็จแล้วนะครับก็เลยเข้ามาในบ้าน ทานอาหารเสร็จได้ดูคลิปนะครับของน้าแตแล้วนะครับ ปรากฏว่าสิ่งที่น้าแตพูดนะครับ เกี่ยวกับการวางตัวนะครับการวางตัวการปฏิบัติตัวนะครับ ในฐานะผู้ต้องหา ที่ผัดประกันตัวอยู่นะครับ การไปเต้นนะครับในสถานที่ที่ อาจจะไม่ถูกกาลเทศะ อาจจะไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลา หรือเปล่า มันแล้วแต่มุมมองของคนที่ จะคิดนะครับ ในศูนย์พักคอยนะครับ ที่เราไปร่วมกิจกรรมกัน ไปส่งนะครับส่งมอบ ที่เป็นเตียงนะครับ เป็นอุปกรณ์มุ้ง หมอนที่นอน ทุกอย่างทำความสะอาด เคลียร์ความทุกอย่างตัดหญ้าทุกอย่างทำทุกอย่างครับทำความสะอาด พอเรียบร้อยเสร็จ ก่อนกลับ ยูทูบเบอร์นะครับไทยบ้านนอกเด้อได้เปิดเพลงนะครับ ลุงพลคนกกอกนะครับไทยบ้านนอกเด้อนะครับสองเพลงนะครับ ก็เลยเต้นกัน นะเต้นกัน ทุกคนก็ ร่วมแสดงความดีใจที่เราได้ส่งมอบนะครับความสุขให้กับ คนที่จะ จะเดินทางกลับมาจาก พื้นที่เสี่ยง เพื่อที่จะมาพักคอยในศูนย์แห่งนี้นะครับ ลุงพลก็มองว่ามันน่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับ พอเราเต้นเสร็จแล้วนะครับเราก็ปฏิบัติตัวตามกฎทุกอย่างเราก็กลับมานะครับลุงพลก็กลับบ้านนะครับปกติ อันนี้ใครจะมองยังไงอันนี้ลุงพลไม่ทราบนะครับ แต่สำหรับการที่ณแตนะครับได้บอกว่า เตือนให้ระวังนะครับการวางตัวว่าอยู่ในสถานะอะไร ลุงพลติดต่อกับ ทางศาลมุกดาหารตลอดนะครับ ในช่วงเวลาที่ ลุงพลผัด ฝากขังนะครับในแต่ละรอบลุงพลต้องวางตัวยังไงต้องปฏิบัติตัวยังไงนะครับ ลุงพลคุยกับเจ้าหน้าที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร เป็นการส่วนตัวเป็นความลับ ไม่เคยเปิดเผยให้ใครฟัง แม้กระทั่งป้าแตนเอง ลุงพลก็ไม่ได้พูดให้ฟังนะครับว่าต้องวางตัวยังไง มันเป็นเรื่องระหว่างลุงพลนะครับกับศาลมุกดาหาร ทางศาลขอความร่วมมือกับลุงพลว่า ต้องวางตัวยังไง ในช่วง แปดสิบสี่ วันนี้ ต้องทำตัวยังไงบ้าง อันนี้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับความห่วงใยนะครับ ที่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ หรือแม้กระทั่งบรรดาญาติๆนะครับ ของป้าแตนเองนะครับ ที่คอยเป็นกำลังใจคอยให้สติ คอยเตือนนะครับ ว่าลุงพลควรควรจะวางตัวยังไงทำตัวยังไง ในช่วงเวลานี้ ลุงพลทนมาตลอดนะครับ ตลอดระยะเวลานะครับ ปีกว่ามาแล้วนะครับ ที่ลุงพลต้องเก็บ ความรู้สึกเก็บอาการ อย่างมีสติ แต่บางครั้งนะครับความสนุกสนานเฮฮา การที่เราจะ ต้องเครียดอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องดีครับ ลุงพลก็เป็นบุคคลคนหนึ่งนะครับที่ชอบสนุกสนานครับ เป็นคนที่ชอบร้องเพลงสนุกสนานเฮฮาครับ แต่กฎระเบียบการอยู่ใน สังคม Social Distancing ป้องกันการระบาดของโรคโควิด ลุงพลย้ำเสมอครับ แม้กระทั่งยูทูบเบอร์ที่มาถ่ายทำลุงพลนะครับถ่ายชีวิตลุงพล เราต้องรักษาระยะห่าง รักษามาตรการร่วมกัน คำถามใดที่มีคอมเมนต์เข้ามา เกี่ยวกับเรื่องต่างๆลุงพลก็จะเงียบ ก็จะไม่ตอบ นะครับ ก็จะไม่ตอบอะไรมาก เพราะบางอย่างนะครับ มันเป็นเรื่องที่ลุงพลต้อง ทำให้รอบคอบ อย่างมีสติ ใครไม่เป็นลุงพลไม่รู้หรอกครับ ว่าที่ผ่านมา ผมต้องเจออะไรบ้าง มีความกดดันเรื่องอะไรบ้าง ต้องเจออะไรบ้าง ต้องพบกับอะไรบ้าง ยี่สิบสี่ชั่วโมงในหนึ่งวัน ผมต้องทำอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ใจดี ที่ช่วยเหลือลุงพลมาโดยตลอด ครอบครัวลุงพลมาโดยตลอด ลุงพลขอบคุณ ขอบคุณมากๆ ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ ไม่ว่าการช่วยเหลือ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งดีครับ คำเตือน คำแนะนำต่างๆ ที่ส่งมา ไม่ว่าจะติดต่อทางโทรศัพท์ ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์เวลาขึ้นไลฟ์สด หรือถ่ายทำคลิป ลงในช่อง ลุงพลวางไว้ครับ แต่ถ้าถึงเวลา ลุงพลก็จะนำคำแนะนำ ที่มีค่า ออกมาใช้ ในเวลาที่จำเป็น ลุงพลไม่ได้ทิ้งครับ ความหวังดีความห่วงใยของ เอฟ ซี ทุกท่าน หรือผู้หลักผู้ใหญ่ ที่คอยช่วยเหลือ ลุงพลเก็บ เก็บไว้ นะ ถึงแม้หน้าตาลุงพลจะ เล่นสนุกสนานเฮฮาครับ แต่เบื้องลึก เบื้องหลังลึกๆนะครับ ลุงพลเตือนสติตัวเองเสมอ ถ้าเรื่องทุกอย่าง ไม่จบ ลุงพลก็จะมีความรู้สึก ที่เก็บไว้ ไม่ได้คุยให้ใครฟัง แม้แต่ป้าแตนเอง ตัวป้าแตนรู้ดีครับ เวลาอยู่กับลุงพลต้องต้องต้องทำตัวยังไง การที่ป้าแตนพูดเล่นอยู่กับลุงพลอย่างนั้นงี้ ลึกๆป้าแตนไม่รู้หรอกว่าลุงคิดอะไรอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับ ที่เป็นห่วง ใครก็ตามครับ ถ้ารู้อะไรนะครับ ที่มันช่วยเหลือลุงพลได้ เข้ามาเลยครับ เข้ามาคุยกับลุงพลที่บ้าน ทำให้เรื่องทุกอย่างมันจบ ไม่ต้องห่วงครับ ความปลอดภัย ไม่มีใครมาทำอะไรใครได้ครับ ถ้าเรายืนอยู่ความถูกต้อง ก็ขอให้ความห่วงใย ที่มีให้กับลุงพลนะครับ ส่งผล ให้เรื่องทุกอย่าง มันคลี่คลาย จะเป็นเรื่องที่ดีมาก ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ที่คอยเตือนสติ ไม่ว่าสติจะเตลิด นะครับ หรือไม่เตลิด หรือยังอยู่นิ่งนะครับ ย้ำนะครับ ลุงพลคิดอยู่เสมอนะครับ ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา ปีกว่าที่ผ่านมา ลุงพลต้องทำตัวยังไง ต้องคิดอะไรบ้าง คนคนนี้นะครับ ลุงพลคนนี้นะครับ เป็นคนพูดจริงนะครับ ไม่เคยอ้อมค้อม ชอบทำในสิ่งที่ถูกต้อง แต่หวังว่านะครับ เอฟ ซี จะเข้าใจ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านจะเข้าใจ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ที่อยากช่วย ที่ให้คำแนะนำทุกๆเรื่องนะครับ สบายใจได้เลยครับ ถึงแม้ต่อหน้าท่านจะเห็นนะครับ การวางตัวนะครับ ของลุงพลอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ขอให้สบายใจครับ ไม่กระทบกับคดีแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ